มาแล้ว มาแล้ว ทุกคนจำกบตัวนั้นได้ปะ
อันนี้น่ารัก อันนี้ไม่เถื่อน
อันนี้น่ารัก อย่าไปบีบคอเขานะ
อันนี้ไม่
หนึ่งสองสามเริ่ม อ้าวล้ม
คะแนนน้องโต ไม่ได้เต้นอย่างเดียวร้องด้วย
สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่งาน CAF นะครับผม Cosplay Art Festival 2023 ที่หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพนะครับผมก็ ขอต้อนรับทุกคนสู่ vlog สุดท้ายนะผมในช่วงปิดเทอมของผมนะ ก็ งานนี้ถือว่าเป็นงานคอสเพลย์งานสุดท้ายแล้วนะผมในช่วงปิดเทอมของผมนะ เพราะฉะนั้น ผมบอกเลยว่าคลิปเนี่ยผมจะมาส่งท้ายกันอย่างสวยๆนะผมซึ่ง วันนี้ผมแต่งเป็นนะผมออนเนียนนะหรือแอลิสเตอร์ หัวหน้ายิมผีจากเกมโปเกมอนชิลเหมือนเดิมนะครับผมก็ผมชอบตัวนี้แหละนะ แล้วก็โอ้โหลมแรงนะตอนนี้เพราะเป็นตอนเย็นนะก็ อยากจะบอกทุกคนว่างานนี้นะผมมาจัด 3 วันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งผมมาวันอาทิตย์นะผมเพราะว่า คนมันดูไม่แออัดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะได้แบบยังไง กลับบ้านไปผมคงหลับอะเอาจริงเพราะว่า งานนี้สนุกนะสนุกมากคือมันมีคอมเมนต์ด้านลบอยู่อะเช่นแบบไอ้วันเสาร์อะคือคนเยอะมากคนเยอะจนแบบ ต่อแถวมาถึงลานจอดรถมากแต่ว่าวันนี้ไม่เลยฮะคือ คนมันชิลนะถือว่าค่อนข้างชิลแล้วก็กิจกรรม วันนี้มี Just Dance ด้วยนะคือเต้น Just Dance ไม่ใช่ Random Dance นะ Just Dance กันในฮอลซึ่งแบบโอ้โหมันมากเลยก็โอเค งั้นก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมแล้วนะครับผมก็ผมมาเร็วมากเลยเนี่ยคือประตูฮอมันเปิด 11 โมงผมมาถึงตั้งแต่ 9 โมงกว่า <laughs> ก็คือผมรีบมาเหตุผลเลยก็คือทุกคนนะเห็นคือผมไปดูภาพงาน CAF อะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันเสาร์อะคือแบบโอ้โห คนแบบยืนล้นออกมาจนถึงลานจอดรถอะคือแบบต่อแถวกันยาวเลยคือผมก็เข้าใจว่างานเนี่ยมันใหญ่คือสถานที่ไม่ผิดนะสถานที่มันกว้างแต่ว่าคนมันเยอะมากอะผมว่าคนน่าจะอยู่ประมาณปลายหลักพันอะไม่น่าจะถึงหลักหมื่นผมว่านะคือ แบบคนเยอะขนาดเนี้ยผมเองก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมถึงมีคนบ่นว่ามันแออัดอะไรเงี้ยคือสถานที่มันไม่ได้เล็กนะแต่คนมันเยอะอะ โอเคครับผมงั้นก็เดี๋ยวผมจะรอก่อนนะ วันนี้นะรุ่นพี่ผมมาด้วยเนี่ย รุ่นพี่จำได้ไหมทุกคนคอสเพลเยอร์ที่แต่งเป็นเอ็นจากโปเกมอนภาค Black and White อ่ะคนนั้นก็มานะ แต่ว่ายังมาไม่ถึงนะตอนนี้ โอเคงั้นก็เจอกันครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศก่อน และแถวที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย คือแถว อุ้ยโทษที <laughs> แถวที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยคือแถว รอประตูงานเปิดนะ เพราะว่าประตูงานมันเปิด 11 โมงนี่เพิ่ง 9 โมงกว่าเองฮะยังไม่ 10 โมงเลยก็ ต่อแถวยาวกันไปนะ ก็คือไองานเนี่ยที่มันมีกับแบบกระแสด้านลบอ่ะคืออะไรรู้ไหมเมื่อวันเสาร์อ่ะมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นก็คือบัตรหน้างานมันขายหมดอ่ะ คือเอาจริงๆนะคอสเพลเยอร์อย่าง
น้องๆครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแจ้งน้องๆนะครับบุคคลที่มีอาหารเข้ามานะครับ กรุณาบริโภคใส่กระเพาะให้หมดนะครับ ยกเว้นน้ำนะครับหรือขนมเล็กๆเนี่ยเอาเข้าไปได้แต่ถ้า
มากันกี่ตัวเนี่ยหนูเอ้ย
แยกส่วนคอสเพลย์
ไอ้เมฆก้อนนั้นก็มาสักคึ้มเลยนะ
เราจะเตรียมเปิดประตูเข้างานแล้วนะครับขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คอสเพลย์
เอาละฮะทุกๆคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับผมก็จริงๆมันไม่ได้อยู่ในงานนะอยู่ตรงฮอหน้างานนะเพราะประตูงานมันอยู่ข้างหลังผมนะก็ โอ้โหตะกี้นี่คือตรวจค่อนข้างเข้มนะเพราะว่าเขาตรวจกระเป๋าคือเช็คให้ดีเลยว่าของเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ทำจากโลหะหรือเป็นอาวุธคือพูดง่ายถ้าผมแต่งเป็น 9S ผมตายเลยนะเพราะว่าผมมีดาบไง ผมเลยแต่งเป็นออนเนียนเพราะว่ามันมีแค่ไอเนี่ย มันไม่ใช่อาวุธไงคือถ้าในเกมอ่ะใช่แต่ในเนี่ยไม่ใช่มันเป็นตุ๊กตากอดเล่นเลยนะ โอเคตอนนี้รุ่นพี่ผมก็ใกล้มาแล้วเดี๋ยวเราจะรอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูงานกันนะเตรียมตัวเปิดเพลง Drift Well ได้เลยนะโอเคเจอกันครับ เห็นอะไรแดงๆดำๆขาวๆอยู่ อ๋อเถ้าแก่น้อย มาสคอตเถ้าแก่น้อย
เขาโดนเท่าแก่น้อยลักพาตัวไปแล้ว
เอาโอ้โหโดนลากมาหน้าบูธเลยว่ะ
เป็น turn
อันนี้เลย
โปเกมอนเลย
ไปเลย hello โอ้โห
อย่าตีถ้าตีผมเลยเอาโปเกมอนสู้นะ
เก่งก้ามิมิคิวลุย โอ้โหนี่เขามีดาบด้วยเนี่ย
เออ อ้ายน้อง
เอาแลกกับดาบ
ไม่
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงมัตสึบะถือดาบเดี๋ยวพี่ลองชักดิชักดาบดูหน่อย
อันนี้แปลว่าไม่จ่ายตังค์
เป็นซามูไร
ไม่ช่างตามใครไม่จ่ายตังค์
อ้าวเดี๋ยวเขาไป
เขาเอาเก่งกล้าไปแล้ว เขาเอาเก่งกล้าผมไปแล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยวแล้วเหลือแต่ดาบเลยตอนนี้
เขาขโมยเก่งกล้าผมไปแล้ว
โอ้ย มัตสึบะถือดาบอ่ะไม่มันไม่ได้ถือผี ไปแล้ว เอาไป เดี๋ยวใจเย็น ไปปล้นมาด้วยอ่ะเอาเลยพี่
เขาปล้นเก่งกล้าแล้ว เก่งกล้ามาให้เราจะเลย
โอเคพักผ่อนก่อนที่ อาคารอเนกประสงค์โฟกัสหน่อยดิ โอ้ Amazing มาก <laughs> ไอ้หนู ได้เวลาพาผีมาพักแล้วนี่ มิมิคิวเกียงก้าด้วย <laughs> นี่ดูมันมีลิ้นด้วย <laughs> เอามีเทียนด้วยโอ้ จริงๆกะเอาเกงก้ามาแต่ใส่กระเป๋าไม่ได้
เนี่ยแซนด์วิชบี้หมดแล้ว
ไอ้เดียงดู น้องเขาถือลูกอม ตอนนี้เรามาพักในโปเกมอนเซ็นเตอร์นะฮะไม่ใช่ไอ้นี่นะคือจริงๆมันคืออาคารอเนกประสงค์ของกระทรวงวัฒนธรรมมาแหละแต่ว่า ห้องมันโล่งดีอะผมเลยเรียกว่าเหมือนมาพักในโปเกมอนเซ็นเตอร์ไม่ได้พักไม่ได้ให้โปเกมอนพักนะเพราะทุกตัวมันพักกันอยู่แล้วแหละทุกตัวมันไม่มีชีวิตแต่พวกเรามี นี่ด้วย วางได้ไหมวางได้เหรอเทียน และวันนี้นะทุกคนผมมีของพิเศษนะก็คือ เนี่ยผม เป็น photocard เดี๋ยววันนึงผมหยิบมาก่อนนะเนี่ยผมเป็น photocard ก็คือเป็นรูปผมอ่ะจากงานคอสเพลย์ทุกงานเลยที่ผมได้ไปร่วมมานะก็คือชุดผม4ชุดอะทั้ง Onion 9S มัตสึบะแล้วก็มิมิคิวนะ4ชุดเนี่ยก็คือผมจะสุ่มใครที่มาขอผมถ่ายรูปอะจะได้นะก็คือผมจะหันอย่างเงี้ยแล้วก็ให้สุ่มหยิบมา1ใบนะ แล้วก็เนี่ยมีช่องทางอุ้ยเดี๋ยวแล้วก็มีเนี่ยช่องทางการติดตามเนี่ยเต็มเลยนะ Facebook IG YouTube แล้วก็ไลน์เฟนผมอยู่ข้างล่างด้วยนะคือมีของแจกอะวันนี้มีงานคอสคือแบบยังไง คอสเพลเยอร์ปกติผมไม่รู้นะว่าเขาแจกอะไรกันผมเองก็เลยลองแจกบ้างไง มาเดินสำรวจพื้นที่หน่อยๆนะตรงนี้ ทางเดินไอ้นั่นเหรอส่วนญี่ปุ่นตรงนู้น ได้จุดเช็คอินแล้ว โอ้ตรงนี้มีอะไรอะนะ มีน้ำเปล่าขายไหมนะตรงนู้น ไอ้กบขี่สกูตเตอร์ มาแล้ว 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 มาแล้วเอาไปไหนแล้วอะ เอ๊ นี่ ดู ไป ทุกคนจำกบตัวนั้นได้ป่ะในงานมารุยะ36อ่ะ ที่ผมเผลอไปเรียกว่าเป็นมาสคอตของทิชชู่วีวีอ่ะ <laughs> ยับเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ไหนดูสิ มีอะไรกินเอ่ย นี่แหละทุกคนไอเทมท้าทายแดดประเทศไทยนะไอศครีม
เผลอแป๊บเดียวละลายเป็นน้ำตกไนแองการ่า
เละ เนี่ยแล้วดูน้องหนูที่อยู่เนี่ยด้านหน้าผมเลยมิมิคิว เนี่ย สีเดียวกันเลย ความรู้สึกเหมือนเป็นอะไรรู้ไหมมิมิคิวไอศครีม <laughs> โอเคพักเสร็จแล้วฮะมาได้เวลาไปดูงานกันต่อแล้ว
มีภารกิจพี่ๆก่อน ก็คือต้องเลือกลูกทีม เข้าทีมตัวเองมีเสียงหายใจเฮือกดังมากเมื่อกี้
ยาก
มองไว้ก่อนนะคะเล็ง
ยากแล้วเมื่อกี้ตอนฟังเสียงเชียร์มีเสียงเชียร์แบบว่ามาถามว่ามาเจอใคร
มีใครเชียร์พี่เซ่บ้างคะขอเสียงหน่อย
นี่ไง
ชื่นใจ
ใจแล้ว
ตัวมัมของวงการ
เราพี่น้องอ่ะเราพี่น้องอ่ะ
ใครเชียร์พี่น้องบ้างขอเสียงหน่อย ปุ๋ยมารอบนี้ ผมบอกเลยนะฮะว่าคุณจะได้มาเล่นเกมกับเหล่า guest player ของเราแบบ Exclusive บนเวทีแห่งนี้
ยกมือค้างไว้ได้ไหมคะใครอยากเข้าทีมพี่เซ่ยกมือค้างไว้ได้ไหม
ยกค้างยกค้างไว้เลยฮะยกค้างไว้เลย
ยกค้างไว้เลย พี่เซ่เลือก3คนพี่เซ่เลือก 3คน
เอายังไงดีขอ3 คนฮะ
เอาอันนั้นน่าดูมีหูดีดูแบบว่า น่าจะมีความรู้ทางอนิเมะ
อ๋อ
หรือเปล่าอะ ยังไม่รู้ว่าเกมอะไรแต่ว่า
ครับ
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ก่อน
นี่เก่ง
ขึ้นมาเลย
น้องต้องเรียน
นี่เก่งทดสอบมาเนี่ยมาฮะมา
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมายืนต่อแถวอยู่ข้างหลังพี่เต้เลย
คนที่สองคนที่สอง
คนที่สองค่ะพี่เต้ยกมือค้างไว้ใครอยากเลือกเข้าทีม
มา ชูมือ พยายามทำตัวให้โดดเด่นก็ไว้ฮะพยายามทำตัวให้โดดเด่นก็ไว้
ถ้าเป็น นาวนาจะลุกมาเต้นเลย
ใช่
ทำตัวให้โดดเด่นนะ
มีใครไหมทางนู้นกระโดดขึ้นมาละหนึ่งคน
ไหนอะกระโดดอะ
ไหนกระโดดใครกระโดด
เมื่อกี้มีกระโดดอยู่เวนตีพี่เห็นอยู่
พี่เห็นเลยอะ ลองเต้นได้ไหมลองลุกขึ้นมาเต้นกับกล้วยกรุงศรีได้ไหม
ใคร
อ่ะฮะ
อะ
ฮะ
อ๋อเป็นลมเหรอ
เป็นแบบไหนนะ
ไม่ได้แข่งแล้ววันนี้
ใครจะเข้าทีมฮะขึ้นมาเลยฮะขึ้นมาเลยหมายถึงว่าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาชูตัวเองให้สูงสูงมีหูเต๋า
มือนั้นดูยิ่งใหญ่มากเลยอะ
มือไหนคะ
มือที่ยกอยู่ตรงกลางๆอะคนนั้นอะ
อ๋อพี่
โอเคเราเป็นพี่น้องก่อนเลยครับ
ใครอยากอยู่ที่พี่น้องยกมือขึ้นเลยค่ะยกมือไว้หน่อย
มาฮะชูมือสูงๆทำตัวเด่นๆเข้าไว้
กระโดดเด่น
มีใครนะคุณอะฮาสวะ
อันนี้ที่เป็น
ไอตัวสีดำเนี่ย
ตัวร้ายในโคนันลิขิต
มาเลยผมชอบคนนี้ผมซื้อ
คุณฮาสวะเชิญครับคนที่ซื้อนะฮะ
เอาไปแล้วหนึ่ง ซื้อ
อีกสองคนอีกสองคน
สองคนอีกสองคน
มีเวนตีอยู่ตรงนู้นมีพี่ติ๊กอยู่ตรงนู้น
ยังไงล่ะ
แว่นตานำโชคอ่ะ
มีท่าไหมเราต้องมี
เอ้ยเดี๋ยวแว่นทุกคนเลยเหรอ
กลับกันงง นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมทีมอื่นเขาเริ่มชุมนุมแล้วเขาอิจฉา
อิจฉา
ไม่มีแว่นตา มีแว่นตาก็คือสายตาสั้นไม่ใช่ฉลาด
โอเค
อ้าว
พี่เต้กับทีมแว่นตานำโช
สุดท้ายโดน
ค ยืนเรียงแถวเหมือนเดิมค่ะพี่เทมบ้างแล้วค่ะปรึกษากันเสร็จหรือยัง
นั่งคุยอะไรกันบ้างนะตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังให้ทุกทีมปรึกษากันเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ขิงทีมตัวเองข่มขู่ทีมคนอื่นแล้วก็อวดชื่อทีม
ครับ อ๋อ
เมื่อกี้นะคะอาจจะไม่ได้ฟังพี่เซ่ได้ชื่อทีมว่าแว่นตานำโชค
แว่นตานำโชค
มีเหตุผลนะคะ
ทีมอื่นไม่มีใครมีนะ
ทำไมฮะ
ดูสิคะทุกคนมีแว่นตาแม้กระทั่งหัวหน้าทีม
โอ้ แล้วส่วนพี่เทมดีกว่าพี่เทมต้องคิดชื่อเท่ๆออกมาแล้ว
มายืนเรียงตรงนี้เลยค่ะ
ยากเลยอ่ะ
ฮะ
น้องๆน้องๆมั่นใจแค่ไหนครับ
น้องๆมั่นใจไหมดูจากสีหน้าแล้ว พี่ว่ามั่นใจมาก
มั่นใจมาก
หรือเปล่าวะ
<laughs> เมื่อกี้น้อง
มาฮะทุกคนเขินกันหมด
เขินกันหมดเลย
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องเอ้ยแป๊บหนึ่งนะต้องมาช่วยพี่เขานะต้องมาช่วย
เดี๋ยว
มาทีมแว่นนำโชคก็มาแล้วนะฮะออกแบบเองนะฮะ
ผมแหวกเองแหวกอะไรวะ
ผมรอคุณมากเลยนะ
ดูหน่วยการพี่เทมน่า
วินค่ะพี่น้อง
คุณน้อง
นี่ผมบอกเลยว่าทีมผมนี่
ฮะ
คัดมาแต่ตัวจี๊ดละ
แพ้เป็นแพ้ชนะก็แพ้
ไหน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 ลูกทีมพวกเราพร้อมไหมครับ
เฮ้ยเขามีท่าเขามีท่า
พร้อมไหมครับลูกทีมพร้อม1 2 3เริ่ม
โอ้โห
อ้าวล้ม
ถ้าทีมสุดท้ายเราได้เวลาคิดเยอะเราอ่ะ
3
เขากระจายความเสี่ยงเลยค่ะกระจายความเสี่ยง
2 1เชิญเลยครับ โอเค
ยังรอดยังรอด
เลยมา
ทีมคุณเซ่หายไปแล้วหนึ่งคน
มันเป็น strategy เรามีการประเมินความเสี่ยงไม่รู้หรอก
ที่จริงเป็นการเล่นที่ถูกต้องนะ
คือถ้า
ไม่แน่ใจ
นั่นทีมตัวเองนะน่ะ
นี่คิดโจทย์เกมนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ไม่เหรอฮะ
ดิฉันยังมองเห็นความแตกต่างไม่ออกเลยค่ะ
ฮะ5 4 3 2 1และคำตอบคือ
มาดูจากอะไรอ่ะ
หมดไหม
หาง
โอเค
พี่เซ่เลยครับ
ชนะไปด้วย8คะแนนและของพี่แทนพี่น้องได้คนละ7คะแนน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะทีมเอาไม่ใช่เดี๋ยวขอเชิญกลางเวทีฮะเดี๋ยวโพสท่านิดนึงโพสท่านิดนึง
แน่จริงโพสท่าโจโจ้ดิ
บอกแล้วจะฉีกก็ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวนี่ฮะเดี๋ยวตอนนี้ก่อนที่เราจะมอบรางวัลกันเดี๋ยวจะไปมอบให้กับทางทีมที่แพ้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับทีมของน้องพี่เต้นะครับไม่ต่อชอบจะได้รับไปเป็นเสื้อยืดนะครับแล้วก็บัตรเมเจอร์มูลค่า 2,500 บาท
มองกล้องตรงกลางด้วยนะคะ
โหลีลาแบบแจ่มว่ะแต่ละคนเลย
โอ้โหลีลาแต่ละคน เดี๋ยวมองกล้องตรงกลางนะครับโอเค
โอเคขอบคุณลูกทีมทุกทีมเลยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อนเล็กน้อยนะมากันเลยนะฮะนี่คือภาพความสนุกสนานที่เกิดขึ้นนะครับ
มองกล้องค่ะมองกล้องตรงกลางนะคะ
นะครับ3 2 1เฮ้ เดี๋ยวไว้ท่านะครับเดี๋ยวทุกคนชูพร้อมกันแล้วก็ตะโกนนะครับ3 2 1เฮ้
โจโจ้ต้องแบบเนี้ย
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะคะ
โอ้เจ๋งไงเนี่ย โอ้ขำอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวปิกาจูกินของอ้าว ไม่ปิกาจูจับคอลูฟี่ อันนี้
น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้ไม่เถื่อน
อันนี้น่ารักอย่าไปบีบคอเขานะ
อันนี้ไม่เถื่อนอันนี้ไม่เถื่อน
ปิกาจู ผีกาจู ผีกาจู ไม่ถ้าผีกาจูต้อง
ผีกาจู
โอเคได้แล้ว ไปมันออกมาแล้ว
すごく嬉しいです。
ค่ะก็ในการที่นะคะอุลตร้าแมนนะคะมีชื่อเสียงนอกจากที่ญี่ปุ่นแล้วที่ไทยเนี่ยอยากรู้สึกว่าดีใจมากเลยทางที่แบบมีทุกคน ชอบอุลตร้าแมนเพิ่มขึ้นนะคะอย่างก็จะมีคนที่แบบซื้อเหมือนเป็นของเล่นนะคะอุปกรณ์แปลงร่างให้ด้วยนะคะก็รู้สึกดีใจกับตรงนี้มากค่ะ
ไหนอวดคุณแล้วแหละอวดของ
อวดหน่อยอวดหน่อยชูหน่อยชูชูชู โอเค สุดยอดสุดยอดสุดยอด
太郎
ทาโร่
みんなすごいね。
หน่วยแซดว่ะอุลตร้าแมนทาโร่
衣装もすごいし、他のアニメーション
เดโชอุลตร้าแมนไดนาเลยเนี่ย
衣装もすごいですね。
แต่งเป็นโทโร่มาก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับร่างกายด้วยนะคะ
โอ้โหบอกอายุเลยทีเดียวนะคอสอุลตร้าแมนทาโร่มานะครับผมแต่ว่าไปกันต่อกันเลยดีกว่านะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยตะโกนพร้อมกันครับอัลตร้าแมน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  และนี่คือ อัลตร้าแมนทิกาพร้อมกับอัลตร้าแมนเบซ่า ถ่ายภาพได้ครับอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวขอแบบชูมือนะเฮนะครับ I would count 3 2 1 then everyone shout hey. Okay, 3 2 1 hey. เอาละครับ3 2 1 อัลตร้าแมน โอเคปรบมือปรบมือ โอเคนะครับนี่คือเวลาที่เรียกว่าเป็น exclusive สุดๆนะก็ต้องขอขอบคุณทาง Next ด้วยนะครับที่ได้นำนักแสดงมาให้พวกเราได้มาพบเจอกันนะครับ Thank you so much ありがとうどうもเปิดกันมาเลยทีเดียวมา แต่สำหรับทางทีม มากันเลยดีกว่าพร้อมไหมฮะทุกคน
พร้อมไหมคะ
พร้อมนะฮะ
โอเค ทุกคนจับตาดูไว้นะคะ ว่าเขาเล่นยังไงกัน เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้มีส่วนในการเล่นเกมด้วย
ต้องจับตาคนข้างๆหรือจับตาตัวเอง
จับตา
ดู
ควักออกมาเลยแล้วกันค่ะอย่างนั้น
โอ้โห
สยองขวัญ
กลายเป็นคอนเทนต์สยองขวัญไปซะอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวกิจกรรมของเรานะก็คือจะให้เต้น ในเกม Just Dance นั่นเองครับผมเราก็มาดูกันสิว่าใครจะสามารถทำคะแนนได้สูงที่สุด นี่พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วแหละ
มันปกติเล่นกันอยู่แล้วป่ะเอ่ยเล่นกันอยู่แล้วป่ะ
ก็เคยเล่นบ้างครับผม
โอเค
โอเค ลุย มาครับเพลง
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ใครได้คะแนนเยอะที่สุด คนเยอะที่สุดคือ เบอร์หนึ่ง
คะแนนนำโด่ง ไม่ได้เต้นอย่างเดียวร้องด้วย
โอ้โห
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครั
มา
บ
และ
มาดูกัน
ผู้ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็คือเบอร์หนึ่ง
ใจเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับ vlog งาน CAF นะ Cosplay Art Festival 2023 นะผมก็โอ้โห วันนี้ถือว่าสนุกนะฮะแล้วก็คนไม่ได้เยอะอย่างที่ผมคิดนะเพราะว่าไอตอนแรกอะคนมันเยอะมากนะวันเสาร์อะคนเยอะมาก แต่พอมาวันอาทิตย์เนี่ยผมว่า คนมันน้อยลงนะมันไม่ได้แออัดนะโอเคงั้นก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่ไปเที่ยวด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
อธิบายก่อนนะครับ